Emerald Crown มงกุฎประจำตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 4 มรกต อัญมณีสีเขียวสัญลักษณ์แห่งธรรมชาติ การเติบโต ความหวัง สะท้อนถึงการยอมรับ และการเติบโตอย่างไม่หยุดยั้งของ Transgender Blue Topaz The Blue Topaz Crown มงกุฎประจำตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 3 Blue Topaz สัญลักษณ์แห่งมิตรภาพ อัญมณีสีฟ้าใสนี้ จะมอบความกล้าหาญให้ผู้พร้อมจะเป็นกระบอกเสียง และเป็นมิตรแท้สร้างความสงบสุขในสังคม The Yellow Sapphire Crown มงกุฎประจำตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับ 2 บุษราคำอัญมณีสีเหลืองทองที่สื่อถึงสติปัญญา ความมั่งคั่ง และความโชคดี ผู้ครอบครองมงกุฎบุษราคำจะนำพาแสงสว่างแห่งปัญญาไปสู่สังคมได้อย่างเจิดจรัส มงกุฎทับทิม The Ruby Crown มงกุฎประจำตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ทับทิม ราชาแห่งอัญมณีสีแดง สัญลักษณ์ของความรักและพลังแห่งชีวิต สะท้อนถึงผู้ที่ดำรงตำแหน่งนี้ ซึ่งเต็มไปด้วยไฟปรารถนาที่จะขับเคลื่อนสังคม And please welcome the Diamond Crown มงกุฎเพชร มงกุฎเกียรติยศประจำตำแหน่ง Miss Trans Thailand 2025 เพชรสีขาวสัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์และความงามที่สมบูรณ์แบบ ตัวแทนของสาวงามที่งดงามทั้งกายและใจ ทรงคุณค่าของการเป็น Iconic ผู้ครองตำแหน่งจะถูกจดจำในฐานะเพชรที่เปล่งประกายที่สุด
อยากได้เลยอยากใส่
ขอเสี ยงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับ และนี่คือมงกุฎเกียรติยศทั้ง 5 องค์ด้านบนเวที This is the remarkable crowns of the team Miss Trans Thailand 2025. ซึ่ง The Iconic Crown นี้ได้รับการออกแบบภายใต้แนวคิด The WM Crown ตัวอักษร W Woman คือความสง่างามของสตรีเพศที่สมบูรณ์แบบ เมื่อถูกสะท้อนกลับจะกลายเป็นตัวอักษร M Man ที่ทรงพลัง นี่คือสัญลักษณ์ของ Transformation จาก Man สู่ Woman อย่างกล้าหาญและงดงาม มงกุฎเกียรติยศทั้ง 5 องค์ จึงเป็นนิยามแห่งความสวยที่เหนือขีดจำกัดทางเพศ